เรามาพูดถึงเรื่องของ อายุขัยของศูนย์การค้านะครับ ศูนย์การค้ามีอายุขัยยาวนานแค่ไหน น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเทียบดูนะครับอายุขัยเนี่ย ถ้าเป็นอาคารสำนักงาน กับ ศูนย์การค้าท่านว่า อันไหนอายุขัยยาวกว่ากันครับ แน่นอนนะครับ อาคารสำนักงานเนี่ยย่อมมีอายุขัยที่ยาวนานกว่า ที่อยู่อาศัยก็ยังมีอายุขัยที่ยาวนานกว่าเหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีของศูนย์การค้าเนี่ยครับช่วงชีวิตอาจจะสั้นสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างในกรณีเชียงใหม่แล้วกันนะครับ หลายท่านคงเป็นคนเชียงใหม่ นะเสียดายนะครับผมก็ไม่ใช่คนเชียงใหม่ ไม่เคยไปอยู่กินที่เชียงใหม่เลยครับ มีแต่ไปเที่ยวไปเยี่ยมเฉยๆผมไปเยี่ยมครั้งแรกเนี่ยนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปีเองนะครับนะสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับอายุ ยี่สิบ ก็พาคณะกันไปดูงานอสังหาริมทรัพย์นะครับขอโทษทีไปดูงานเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนะที่เชียงใหม่ ผมจำได้ว่าตอนไปเนี่ยครับนะท่าน รองคณบดีก็ไปด้วยอาจารย์ก็ไปด้วย นะพาไปเป็นแบบรถไฟชั้นสามเลยเนี่ยครับนอนตื่นขึ้นมาที่นั่นแล้วก็ไปดูงาน สนุกครับ ผมจำได้ว่า รองคณบดีเนี่ยครับเป็นรองศาสตราจารย์ นะอายุประมาณสักห้าสิบละ นะก็นั่งรถไฟชั้นสามเหมือนกับพวกเราเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นสมัยนี้คงไม่ได้นะครับเพราะอาจารย์อาจารย์นี่คงจะต้องแบบนั่งดีๆไปจะบินไปก่อนล่วงหน้านะ เป็นต้นนะครับ นะนี่สมัยก่อนนี่อาจารย์ กับอาจารย์ที่แบบว่ารองศาสตราจารย์กับอาจารย์ธรรมดาอีกสองท่านเนี่ยครับ ไปด้วยกันแบบง่ายๆเลย นะสมัยนั้นคงไม่ค่อยมีเจ้ายศเจ้าอย่างเท่าไหร่หรือว่าสวัสดิการสำหรับข้าราชการอาจจะไม่เพียบขนาดนี้นะครับ ก็เลยไปมีโอกาสไปเชียงใหม่เป็นครั้งแรก ก็เลยเห็นอะไรต่างๆเยอะเนี่ยครับ แน่นอนนะครับเราไปเชียงใหม่ก็ต้องไปตลาดวโรรสอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องไปเดิน นะหรือว่าถนนช้างคลาน นะที่ถนนช้างคลานนี่ ก็ปรากฏว่าเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยครับผมก็ไปบรรยาย นะที่โรงแรมอยู่แถวนั้น นะขึ้นเครื่องบินไปถึงนู่นนู่นนะครับประมาณสัก สิบนาฬิกา นะแต่ว่าบรรยายบ่ายโมงครับ นะไม่รู้ไปทำอะไรดีนะก็เลยเดินครับจากสนามบินเชียงใหม่ ไปนู่นเลยครับถึงถนนช้างคลานหลายโลอยู่เหมือนกัน นะผมเชื่อว่าหลายคนในเชียงใหม่อาจจะไม่เคยเดินอย่างผมก็ได้นะครับแต่ผมไปเดินดูนะหลังเหงื่อโทรมกายเลยตอนนั้นนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะนานไปแล้วเหมือนกันนะนี่หกสิบเจ็ดเนี่ยประมาณเก้าปีที่แล้วนะไปพยายามที่จะเดินจะได้ลดน้ำหนักสักขีดสองขีดนะแล้วค่อยไปอินเทคกินเข้าไปอีกเป็นโลอย่างนี้เป็นต้น นะไปถึงก็โรงแรมก็จัดให้ที่พักอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็บรรยายนะ ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเนี่ยครับที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่นี่ผมยังเคยไปหาซื้อที่ดินนะครับทาง นักพัฒนาที่ดินที่เป็นนายจ้างผมเนี่ยครับนะสั่งให้ผมไปหาซื้อที่ดิน นะสำรวจนะ ที่นู่นที่นี่เนี่ยครับหลายต่อหลายพื้นที่นะ เพื่อที่จะซื้อที่ดินมานะตั้งแต่ดอยสะเก็ดมั่งนะ ตั้งแต่ หลายต่อหลายที่เลยเนี่ยครับซื้อมาเพื่อที่จะพัฒนาโครงการอะไรพวกนี้นะผมก็เป็นอยู่แผนกที่จะ ไปซื้อที่ดินนะเป็นต้นก็เลยซื้อที่ดินตั้งแต่นู่นนะครับไร่ละเป็นแสนนะ บางอันไร่ละไม่กี่หมื่นด้วยซ้ำไปนะครับแต่แบบที่ดินที่ถูกกฎหมายนะครับ แต่เหอะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่อย่างหนึ่งที่อยากเรียนให้ทราบก็คือว่าเนี่ยไปเชียงใหม่ตั้งแต่ปีสองหนึ่ง นะ ตลาดหรือศูนย์การค้าแห่งแรกเนี่ยอาจจะเป็นตลาดวโรรสหรือเรียกศูนย์การค้าวโรรสก็ได้นะครับเพราะว่ามี เรียกว่าบันไดเลื่อนคล้ายๆกับแถวสยามสมัยก่อนเนี่ยก็มีบันไดเลื่อนห้างไดมารูที่กรุงเทพเราก็มีบันไดเลื่อนอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คงยังไม่มีแล้วเนี่ยครับมีคงจะอยู่เฉยๆไม่ได้เปิดนะเดินขึ้นเองแล้วกันนะทำนองนั้น อันนี้ก็เป็น แห่งแรกนะเขาบอกตลาดวโรรสนี่อาจจะเป็นร้อยปีแล้วอันนี้ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ในใจกลางเมืองนะมีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยมันเป็นภาพเป็นแบบตลาดเป็นหลักๆเนี่ยครับที่เป็นเป็นแบบเหมือนกับเป็นห้างแท้ๆเนี่ยนะหรือศูนย์การค้าแท้ๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นเชิงนั้นเสียทีเดียวนะครับหรือว่าเราอาจจะไปเจอ ตลาดอื่นๆนะครับอย่างเช่นตลาดวรวัฒน์เราเคยเห็นใช่ไหมครับศูนย์การค้าวรวัฒน์นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับศูนย์การค้าเหมือนกันอยู่ใกล้ๆกันแถวนั้นนะครับอาจจะมีขนาดไม่ค่อยใหญ่เคืองๆอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้แบบใหญ่โตมโหระทึกมโหระทึกเนี่ยมโหระทึกเนี่ยครับก็ ยังอยู่ได้ทั้งหมดนั้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าตอนที่สร้างตอนแรกๆนี่คงราคาถูกมากอะนะแต่ตอนนี้ราคาก็แพงขึ้นนะครับ มีศูนย์การค้าหลายหลายแห่งนะครับทำมาก็ทำแล้วก็มาแล้วก็ไปไปแล้วก็มาเนี่ยครับอย่างเช่นที่ดังๆเนี่ยนะมีตันตาพันธ์นะท่านผู้บริหารหรือว่าเจ้าของเนี่ยครับก็เคยรู้จักกับท่านเนี่ยครับท่านก็เคยให้ทำสตั๊ดดี้นะจะวิเคราะห์การพัฒนาโครงการที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรยังไงบ้างเนี่ยครับผมก็รับหน้าที่ในการสำรวจวิจัยวิเคราะห์วิจัยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แต่ตันตาพันธ์เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วใช่ไหมครับบางส่วนก็อาจจะเป็นของเซ็นทรัลเอาไปทำนะครับบางส่วนก็อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราคงจะจำได้นะครับศูนย์การค้า ตันตาพันธ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะมีที่ผมยังจำได้ที่จดไว้เนี่ยครับที่สอการค้าเคยได้ยินไหมครับ <laughs> สอการค้าก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าเออสีสวนพลาซ่าโอ้นะตอนไปแรกๆนี่ผมก็เช่ารถนะขับรถตะเวนไปตรงนั้นไปนี้นะเนี่ยครับเจอสีสวนพลาซ่าบ้างนะตันตราพันธ์บ้างนะสอการค้าอะไรพวกนี้เนี่ยครับเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับ นะก็เลยเป็นกรณีศึกษาที่ว่าเออมันมีศูนย์การค้าเกิดขึ้นเยอะ แต่ว่า ล่าสุดเนี่ยก็มีศูนย์การค้าแห่งหนึ่งนะที่ทำแล้วก็อาจจะไม่ work นะครับหรือว่าเรียกว่าเจ๊งกันไปเมื่อไม่นานมาไม่ช้าไม่นานเนี่ยครับปีสองปีมานี้เนี่ยครับก็คือที่กาดสวนแก้วใช่ไหมครับกาดสวนแก้วนี่ก็ลือชื่อเลยนะครับนะผมจำได้ว่าสมัยไปเชียงใหม่ที่ไรเนี่ยนะผมก็ที่ไปสำรวจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองตอนนี้ไม่มีนะครับมาปีมาเมียปีสามสิบห้าแต่หลังจากนั้นเนี่ยทุกปีที่ไปอะไรต่างๆก็ต้องไปแวะตันตราพันไม่ได้ไปดูหนังไม่ได้ไปโยนโบลิ่ง <laughs> ไม่ได้ไปลานสเก็ตอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นแบบ วัยรุ่นอันนี้ผมก็เลยวัยแล้วแต่ตอนนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะไปเดินดูอะไรต่างๆบ้างหรือมีนัดคนบ้างเป็นส่วนก็เป็นโรงแรมด้วยใช่ไหมครับนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่อันนี้ก็ นะหมดไปแล้วนะมีอายุขัยตั้งแต่ปีสามสิบห้าเปิดเป็นทางการสักปีสามสิบเจ็ดแล้วก็ ปีหกห้าเนี่ยหกหกเนี่ยนะครับก็เลิกไปแล้วแต่เขาบอกว่าเขาปิดชั่วคราว แต่ปิดชั่วคราวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับอาจจะชั่วคราวระยะยาวหรือยังไงไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าสองปี <coughs> จะซ่อมนะเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปเนี่ยครับว่าเออต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ก็ปิดไปเรียบร้อยทำนองนี้นะครับอาจจะมีห้างอื่นๆเกิดขึ้นบ้างนะครับที่ผมจดไว้เนี่ยก็อย่างเช่นเมย่าเนี่ยนะครับหรือว่า พรอมเมนาดาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของเนเธอร์แลนด์อุตส่าห์มาเปิดมาสู้เมืองไทยเหมือนกันนะก็เจ๊งเหมือนกัน จริงๆแล้วศูนย์การค้าจริงๆมาจากเมืองนอกนะ นะอย่างเช่นหลักๆเนี่ยไดมารูใช่ไหมโตคิว นะวันก่อนผมไปที่ศูนย์การค้าที่มาบุญครองมา พาคณะ นักลงทุนเนี่ยจาก อินโดนีเซียแล้วก็ที่ อยู่กันได้ขอโทษทีไนจีเรียนะฮะไปดูงานเราก็ชอบมากเลยเพราะเขาจัดเราจัดอย่างดีเลยเนี่ยครับนะแล้วก็คนบรรยายคือผู้บริหารศูนย์การค้านั่นเองนะครับนะบรรยายทุกแง่ทุกมุม เมื่อก่อนนี้ญี่ปุ่นมานะครับนะไทยของเราอย่างเช่นเซ็นทรัลยังเรียกว่าไม่เท่าไหร่นะเจอไดมารูมานะครับนะเจอโตคิวนะหรืออีกเจ้าหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ยครับมาแต่สุดท้ายก็ม้วนเสือไปใช่ไหมเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมของเราเท่าที่ควรหรืออาจจะมีอะไรหลังอย่างๆเนี่ยครับนะอันนี้ก็เลยเป็นกรณีศึกษาอย่างหนึ่งนะครับว่าเราไปประเทศไหนเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของประเทศนั้นดีเท่าที่ควรเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสย่ำแย่ได้ นะนี่คือสิ่งที่เราต้องศึกษาวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลานะครับนะผมไป ดูศูนย์การค้านะครับอย่างเช่นที่ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอย่างนี้เนี่ยครับนะทางผู้บริหารท่านก็บอกนะว่าเราจะทำศูนย์การค้าเนี่ยครับนะจะต้องปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะจะแบบว่าหยุดไม่ปรับปรุงอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับต้องมีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาถ้าคือไม่ปรับปรุงนี่ก็จบ <laughs> จบเหมือนกันนะคนอื่นจะหายใจรดต้นคอเราได้นะดังนั้นเราต้องมีการปรับปรุงเป็นเป็นระยะระยะเนี่ยครับคือไม่ปรับปรุงนี่แย่นะครับ ทีนี้อย่างกรณีศูนย์การค้าใน ที่แถวเชียงใหม่เนี่ยครับแน่นอนนะครับอย่าง ตลาดวโรรสนี่อยู่ได้เป็นร้อยปีก็อยู่ไปเรื่อยๆเป็น segment เฉพาะของเขาเนี่ยครับนะไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าบางอย่างเนี่ยครับมันก็ไปไปตามอายุขัยโดยเฉพาะการแข่งขันเนี่ยครับนะอย่างเช่นตอนที่มีกาดสวนแก้วมาเนี่ย นะพวกตันตราภัณฑ์ก็แย่เหมือนกัน นะเชื่อว่าตอนที่มีตันตราภัณฑ์มาเนี่ยห้างเล็กๆอื่นๆแถวนั้นหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็แย่เหมือนกัน นะอย่างเช่นที่กรุงเทพก็เหมือนกันเนี่ยครับอย่างเช่นที่ถนนงามวงวานเนี่ยเมื่อก่อนมีห้างอิมพีเรียลพงเพชรพอเปิดขึ้นมาเนี่ยซุปเปอร์ใกล้เคียงก็แย่ แต่ว่าพอมาเจอห้างบางลำพู นะ ที่อิมพีเรียล อย่าง งามวงวานก็แย่ไป ถ้าเกิดมาเจอต่อมามาเจอเนี่ยเดอะมอลล์ งามวงวานปรากฏว่านี่เลยครับ <laughs> นะ ห้างบางลำพูก็แย่เหมือนกันนี่ถ้าเรายกซีคอนสแควร์มาได้นะ ไม่แน่นะไอ้ห้างเดอะมอลล์อาจจะเจ๊งเหมือนกัน นะเพราะใหญ่มันมีความสำคัญมากกว่านะครับแต่นี่เป็นธรรมดานะเนี่ยช่วงที่อยู่ชานเมืองหรืออยู่ต่างจังหวัดจะมีลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในใจกลางเมืองอย่างเช่นแถวสยามเนี่ยชิดลมเพลินจิตเนี่ยเห็นไหมมีตั้งแต่ สยามพารากอนนะมีสยามเซ็นเตอร์มีสยามดิสคัฟเวอรี่เซ็นเตอร์ มีเซ็นทรัลเวิลด์นะครับหรือว่ามีเกสรพลาซ่านะหรือว่ามีอื่นๆเซ็นทรัลนะ ชิดลมอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเซ็นทรัลเอมบาซีอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็อยู่รวมๆกันคือถ้ามันอยู่รวมๆกันเนี่ยครับอย่างจริงจังเนี่ยเหมือนกับออร์ชาร์ดโรดที่สิงคโปร์เนี่ยอันนี้ก็จะต่างคนต่างอยู่ไปด้วยกันได้ <coughs> ไม่ไม่ใช่ว่าไปอยู่ใครข่มใครอยู่เจ้าเดียวนะมันขบกันไม่ลงมันก็เติบโตไปด้วยกัน คล้ายๆกับอาคารสำนักงานเนี่ยครับถ้าอยู่อันเดียวเนี่ยโดดเดี่ยวเอกาใช้อะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดแถวนั้นย่านนี้มีอาคารสำนักงานผุดขึ้นมาหลายสิบตึกอยู่รวมๆกันเนี่ยกลายเป็นย่านธุรกิจ อย่างเช่นแถวสีลมสุรวงศ์สาทรอย่างนี้เป็นต้น นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์การค้าใหญ่เท่านั้นถึงจะอยู่ได้ ถ้าเกิดว่า มันมีที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเล็กๆอย่าแย่นะยกเว้นในอยู่ใจกลางเมืองอย่างที่บอกว่าแถวราชราชดำรินะหรือว่าราชประสงค์แถวสยามชิดลมเพลินจิตอย่างนี้เป็นต้น นะ หรือว่าที่อเมริกาที่สิงคโปร์นี่ก็เรียกว่า Orchard Road ย่าน Orchard Road ที่มีห้างทั้งหลายอยู่ใกล้ๆกันคนก็เดินเข้าเดินออกกันไปเรื่อยนะครับเป็นอย่างนั้น ทีนี้ห้างที่แบบว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยบางทีมันตายเร็วเหมือนกันนะครับนะอยู่ดีปั๊บไปซะแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะสร้างไม่ค่อยสอดคล้องความเป็นจริงหรือสอดคล้องคนในพื้นถิ่นนะครับอย่างเช่นที่พรอมเม ดาน่าอย่างนี้เนี่ยครับอันนี้ก็จะค่อยๆที่จะหายไป ในเวลาไม่ช้าไม่นานนะครับก็หายไปรู้สึกว่าเกิดขึ้นแต่ปีห้าห้าห้าหกเนี่ยครับไม่นานก็หายไปนะครับส่วนใหญ่หายไปเพราะว่าโควิดนะครับแต่ว่าก่อนโควิดก็ย่ำแย่แล้วนะครับอย่างเช่น ที่กาดสวนแก้วอย่างนี้เนี่ยครับนะก่อนช่วงโควิดนี่ก็ท่าทางจะร่อยหรอเหมือนกันนะเซ็นทรัลที่เคยอยู่ในนั้นก็ย้ายออกมาตั้งเขาเองเรียบร้อยแล้วนะมีเซ็นทรัลเฟสติวัลมีหลายเซ็นทรัลด้วยซ้ำไปอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยครับนะก็คล้ายๆกับสินค้าอื่นเหมือนกันนะอย่างเช่น สตาร์บัคอย่างนี้ <laughs> ที่เชียงใหม่นี่เยอะนะแต่ว่าบางจังหวัดในเชียงใหม่ไม่มีเลยหรือบางจังหวัดอาจจะมีสาขาสองสาขาเท่านั้นเองนี่แสดงว่าที่เชียงใหม่นี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งภาคเหนือเป็นต้นนะครับดังนั้นก็เลยมีเยอะมาก ทีนี้อย่าง กาดสวนแก้วเนี่ยนะครับนะถ้าเราดูเนี่ยก็อายุยืนยาวพอสมควรนะครับสามสิบปี แต่ถ้าอยู่ยั้งยืนยงเป็นแบบ กาดสวนแก้วขอโทษทีให้เป็นแบบว่าตลาดวโรรสอย่างเงี้ยคงจะยากนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นลักษณะที่คล้ายๆตลาดนะฮะไม่ใช่เป็นศูนย์การค้าซะทีเดียวเนี่ยครับก็สามารถที่จะดำรงอยู่ของเขาได้นะครับแต่ถ้าไม้ใหญ่เนี่ยครับนะพายุมานี่ต้องหักโค่นแน่นอน นะถ้าพายุมาเนี่ยก็หักโค่นกันไปเลย นะครับอย่างเช่นว่าเนี่ยเราดูสิครับเรามีศูนย์การค้าที่กาดสวนแก้วที่มีอื่นๆอยู่ใกล้เคียงบ้างใกล้บ้างไกลบ้างอะไรต่างๆเนี่ยครับนะคนขายเนี่ยก็มักจะเริ่มย้ายออกไปอยู่ที่อื่นที่มันแบบว่ามีโปรโมชั่นที่ดีกว่านะครับยิ่งถ้าเปิดเป็นห้างเปิดใหม่เนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขที่ดีกว่าถูกกว่าและแถมว่ามีโปรโมชั่นเงินใหญ่เลยเนี่ยครับขายสินค้าก็ขายง่ายบางคนก็ย้ายออกไม่อยู่แล้วห้างเดิมอย่างจากกาดสวนแก้วถึงแม้จะดูสวยงามก็ตามเนี่ยครับนะแต่ว่าก็ ไปอยู่ที่อื่นอาจจะ work กว่านะก็เลยมีการย้ายย้ายออกไปที่เหลือที่ไปไม่มีที่ไปหรือไม่อยากจะไปเพราะอยู่ติดที่นะครับก็ขายไปเรื่อยแต่พอเจอโควิดเข้าไปอีกนะก็แย่ไปแล้วนะครับอันเนี้ยช่วงชีวิตเนี่ยก็จะไม่ยาวนะครับดังนั้นอัตราผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยก็จะสูงนะครับเพราะว่ามันจะต้องรีบๆเก็บเกี่ยวนะครับนะอย่างที่เป็นอาคารสำนักงานเนี่ยอัตราการคืนทุนหรือการอัตราผลตอบแทนในการลงทุนอย่างเงี้ยนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสมมติ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเป็นศูนย์การค้าเนี่ยอาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีความเสี่ยงเยอะนะครับนะอย่างเช่นว่าอายุขัยเนี่ยนะครับมาอยู่ได้สักประมาณถ้าบริหารดีๆเนี่ยครับแต่ว่าโดยที่มีคู่แข่งเยอะมันก็ตัดกำลังเรานะก็อาจจะเหลือแค่ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี จะอยู่ยาวๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ แต่ไม่อยู่ยาวเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเซ็นทรัลลาดพร้าว นะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เนี่ยครับนะผมก็ไปประเมินกันนะว่าเนี่ยศูนย์การค้าแห่งนี้มีมูลค่าเท่าไหร่เพราะก็ต้องเช่าต่อจากการรถไฟ ยี่สิบ ปีนะอย่างเนี้ยเขาอยู่มา ห้าสิบ ปี แต่ย่านนั้นมันไม่มีคู่แข่ง ใช่ไหมจะมียูเนียนมอลล์แต่ยูเนียนมอลล์ก็เป็นขนาดเล็กกว่า นะก็เป็นพันธมิตรกันดีกว่าจะเป็นศัตรูกันนะก็เลยสามารถอยู่รอดพอได้ นะแต่ว่าบางแห่งเนี่ยถ้าไม่สามารถที่จะเป็นมิตรกันเนี่ยครับนะเป็นศัตรูกันเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ยาก นะอย่างเช่นเซียสตรีทเซียรังสิตอย่างเงี้ยเนี่ยครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นตั้งหัวเสงอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยตั้งหัวเสงนี่ก็จะ สู้ไม่ได้ แต่ถ้าสองอันนี้ผนึกกำลังกันพวกเดียวกันนะครับอันนี้ก็ยังมาบริหารจัดการเสริมส่งกันได้ นะนี่ก็เป็นทำนองนั้นนะครับแต่อย่างนึงที่เป็นแนวโน้มสำคัญของศูนย์การค้าเนี่ยครับก็คือว่ามันมีลักษณะกึ่งผูกขาดนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าเรามีกลุ่มเซ็นทรัลเป็นกลุ่มใหญ่นะแล้วก็มีกลุ่มเดอะมอลล์ นะก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลยทำให้แบบว่าเหลือแต่อย่างเงี้ยสองกลุ่มราชมีเจ้าเล็กๆอยู่บ้างในกรุงเทพแล้วก็มีเจ้าเล็กๆอยู่บ้างในต่างจังหวัดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ใน ส่วนกลางไปสู้ด้วยเนี่ยครับไอ้ส่วนท้องถิ่นนี่ก็จะสู้ไม่ได้ สู้ยาก นะเหมือนกับบ้านจัดสรรก็เหมือนกันเนี่ยครับเราทำบ้านจัดสรรอยู่ดีๆเกิดเจอศุภาลัยไปเปิดใกล้เคียงเราก็อาจจะแย่ได้เหมือนกันนะศุภาลัยต้นทุนทางการเงินก็ถูกกว่าเราใช่ไหมครับไปกู้เงินแบงก์เนี่ยไม่ต้องกู้นะไปออกหุ้นกู้ดอกเบี้ยอาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปกู้แบงก์อาจจะ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น ดังนั้นเราไปกู้แบงก์นี่ไม่ work แน่นะแล้วเราก็มีต้นทุนทางการเงินที่ถูกกว่ารายเล็กๆที่ไปเอาเงินจากแบงก์มาพัฒนาที่ดิน อย่างนี้ชี้เห็นชัดเจนว่าเนี่ยรายใหญ่ก็จะผูกขาดได้โดยเฉพาะใน กรณีของศูนย์การค้าเนี่ยก็เหลือแต่เซ็นทรัลนะและเหลือแต่ เดอะมอลล์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเจ้าอื่นๆไม่ค่อยมีห้างอิมพีเรียลก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้ขยายสาขาไปมากมายนะครับหรือห้างอื่นๆนะอาจจะมีบ้างเหมือนกันแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับดังนั้นสู้สู้ได้ยากนะครับแล้วก็ศูนย์การค้าสมัยนี้อาจจะต้องมีการปรับตัวใช่ไหมครับนะเช่นว่าเราก็อาจจะไม่ใช่ว่าเป็นที่ที่มาช้อปปิ้งอะไรกันมากมายนะช็อปมีหลายช็อปออนไลน์ก็ได้นะครับแต่นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเป็นที่ทานข้าวกันบ้างพบปะสังสรรค์บ้างนะหรือจัดนิทรรศการจัดนู่นจัดนี่สารพัดเนี่ยครับนะอันนี้ก็จะเป็นบทบาทใหม่ของศูนย์การค้าที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิมที่บอกว่าคนมาซื้อของซื้อของเดี๋ยวนี้บางทีมันจะไม่ต้องหิ้วมีคนมาส่งเลยแม้แต่เซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยครับก็ยังมีคนมา เรียกว่าส่งของได้ในระยะประมาณไม่เกินโลหนึ่งเลยอะไรทำนองนั้นนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ นะดังนั้นการ deliver สินค้าเนี่ยง่ายกว่าที่เราไปเดินซื้อเดินหยิบเอาแต่บางอย่างมันอาจจะ การขาย แบบออนไลน์อย่างนี้เนี่ยครับอาจจะมาทดแทนไม่ได้อาหารมั่งหรือความรู้สึกหรือการมาประชุมปะปะพบปะเจอเจอกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คืออายุของศูนย์การค้าเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะดังนั้นเลยบอกได้ว่าถ้าเป็นอาคารสำนักงานนะครับเป็นโรงแรมเนี่ย นะอายุขัยมาอาจจะสักห้าสิบปีเป็นไปได้อย่างเช่นดุสิตธานีสี่สิบกว่าห้าสิบปีก็รื้อทิ้งไปสร้างใหม่ดีกว่าใช่ไหมครับนะหรือว่าอาคารสำนักงานหลายแห่งอาคารบุญมิตรอายุ สี่ห้าสิบ ปีแล้วเหมือนกันก็รื้อทิ้งไปสร้างใหม่ดีกว่าหรือนะครับในอาคารโชคชัย สูงที่สุดในประเทศไทยมาก่อนนะครับสูงที่สุดในประเทศไทยมาก่อนเลยนะครับแล้วก็รื้อทิ้งไป แบบเงียบๆนะไม่ได้แบบระเบิดตุ้มอะไรเงี้ยนะครับก็รื้อทีละชั้นจากบนลงล่างเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ เอาไปทำเป็นอาคารสำนักงานของเครือ ยู โอ บี อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ย ในกรณีของศูนย์การค้าเนี่ยครับนะมันก็มีการผูกขาดเหลืออยู่ไม่กี่เจ้านะครับแล้วก็อายุขัยของมันเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ใช่เป็นศูนย์การค้าที่ดังๆเนี่ยนะครับที่สองเจ้าเนี่ยเดอะมอลล์นะหรือว่าเซ็นทรัลเนี่ยซึ่งพวกนี้ก็ยังวิเคราะห์ผิดหรือลงทุนผิดในทำเลผิดๆก็มีบ้างเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะถูกต้องทุกคนเลยนะครับนะแต่สายป่านเขายาวกว่า นะแต่ถ้าเราไม่ใช่คนสองกลุ่มนี้เซ็นทรัลกับเดอะมอลล์เนี่ยครับเราทำศูนย์การค้าขึ้นมาเนี่ยสักวันหนึ่งในเวลาไม่ช้าไม่นานเนี่ยต้องมีคู่แข่ง แล้วเราแข่งไม่ได้เราก็จะเพลี่ยงพล้ำไปแบบเดียวกับกาดสวนแก้ว นะ ต <coughs> อนทำนี่ <coughs> ถือว่าเป็นสิ่งที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ นะครับผมจำได้ท่านชื่อสุชัยเก่งการค้าอะไรทำนองนี้เนี่ยครับนะเป็นสถาปนิกด้วยนะครับนะท่านก็สร้างออกมาอย่างดีมีความหมายด้วยเหมือนกับเป็นแบบอาคารแบบค่อนข้างจะเก่าๆหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือแบบดูเป็นแบบอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเป็นเป็นต้นดูด้วยนะครับมีโรงละครอีกต่างหากโอ้โหสุดยอดเลยในสมัยนั้นนะครับก็ต้องถึงการปิดไปแล้วเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับส่วนการค้าที่ปิดไปเอาไปทำอะไรดีโอ้น่าคิดไหมครับ ศูนย์การค้าที่ปิดไปอาจจะ เลิกเป็นศูนย์การค้าแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นศูนย์การค้าเฉพาะกลุ่ม นะอย่างเช่น เป็นทำคอมพิวเตอร์ขายอย่างเดียวพระเครื่องไปเลยนะอะไรเฉพาะทางอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นไปได้แต่หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเป็นกลุ่มที่เรียกว่า เปลี่ยนโฉมใหม่นะครับจะเป็นแบบอย่างเดิมแล้วไปแข่งกับชาวบ้านเนี่ยคงจะยากเพราะว่าค่าเช่าเราต้องถูกมากเลย พื้นที่เนี่ยครับต้องถูกมากและคงจะไม่คุ้ม นะหรือว่าบางทีอาจจะแปลงเป็นสำนักงานก็ได้จากศูนย์การค้าเนี่ยนะแปลงเป็นสำนักงานสมัยนี้ co-working space กำลังดังทำแบบนี้ก็ได้นะหรือ convert เป็นพวกอื่นๆนะโรงแรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่สามารถที่จะทำได้เนี่ยเราก็อาจจะทำหรือนะครับถ้าเกิดดูแล้วไม่มีหนทางเท่าที่ควรเนี่ยเราจะรื้อทิ้งนะรื้อทิ้งไปเลยนะสร้างขึ้นมาใหม่ เป็นอาจจะเป็นอาคารสำนักงานหรือเป็นอะไรที่มันแบบว่าใช้ที่ดินที่มันแบบ มีความหนาแน่นมากกว่านี้ ใช้แบบว่า intensive use มากกว่านี้ มันก็เป็นทางออกที่เราจะทำได้คือรื้อและสร้างใหม่ไปเลยนะครับซึ่งก็มีการรื้อและสร้างใหม่เยอะแยะนะครับที่สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ย ศูนย์การค้าเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าลืมนะครับจะเป็นอาคารสำนักงานเนี่ยอายุขัยทางเศรษฐกิจอาจจะสักห้าสิบปี แต่ถ้าเกิดเป็นพวกศูนย์การค้าเนี่ยจะเหลือแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า ราบรื่นนะตลอดทางจะมีคู่แข่งเข้ามาเรื่อยๆนะเราไปอยู่เฉยๆเนี่ยไปไปแข่งกับชาวบ้านเนี่ยนะแล้วก็มีของใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยเราคงสู้ยาก นะนี่คือสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์นะครับและถ้าเราจะตั้งใจจะทำศูนย์การค้าขายเอามาขายของเนี่ยครับเราก็ต้องเริ่มต้นแบบพื้นฐานก่อนเลยนะดูว่ามีรถวิ่งผ่านเยอะไหม นะรถผ่านมาคันนึงอาจจะมีแวะเข้ามาสักกี่คนประมาณการรายได้ที่เราจะได้จากคนเหล่านี้เป็นเท่าไหร่ คนเดินผ่านไปก็ต้องนับโอ้ยลืมของเดินกลับมาอีกทีเราก็นับอีกเพราะทุกครั้งมีโอกาสที่จะแวะเข้ามาที่ห้างเราอย่างที่เป็นต้นนะครับแล้วก็ดูถึงประชากรใน catchment area นั้นเนี่ยครับมันมากพอไหมเออถ้ามันไม่มากเนี่ยครับเราก็บอกว่าอย่าทำเลยนะครับแต่ถ้ามันมากพอเราก็ทำ แต่ก็นอกจากมองว่าประชากรมากพอเนี่ยครับก็ยังต้องมองอีกนะครับว่าประชากรเนี่ยมีรายได้ไหม นะถ้าเราอยู่ในใกล้ๆย่านชุมชนแออัดเนี่ยประชาชนมีรายได้เหมือนกันแต่น้อยนะครับ นะอันนี้เราทำศูนย์การค้าขึ้นมาคงไม่ work นะฮะแต่ถ้าเราทำศูนย์การค้าขึ้นมาเนี่ยแล้วแถวนั้นเป็นคนที่มีรายได้เยอะพอสมควรเนี่ยเราก็ทำแล้วประสบความสำเร็จนะอย่างห้างอย่างแม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะครับนะ เซเว่นอีเลฟเว่นในย่านที่เป็นชุมชนแออัดเนี่ยอาจจะ ยอดขายยังไม่ค่อยดี นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ชุมชนแออัดแต่ว่าอาจจะไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่มีกำลังซื้อเยอะ ยอดขายที่ดีกว่าเป็นต้นและเดี๋ยวนี้เนี่ยครับกลยุทธ์ในการพัฒนาศูนย์การค้านะครับก็คือว่านอกจากเราทำศูนย์การค้าแล้วเนี่ยเราทำอย่างอื่นด้วย ทำอะไรครับดูอย่างเซ็นทรัล นครปฐม เซ็นทรัลนครปฐมเพิ่งเปิดนะครับโอ้โหคนเข้าคิวกันใหญ่เลยนะผมมีเพื่อนร่วมงานท่านหนึ่งเป็นคนที่อำเภอเมืองนครปฐมเลยนะครับไปกลับทุกวันแกบอกยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยเพราะคนกันเข้าคิวกันครึดเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็แสดงว่าประสบความสำเร็จแต่เขาไม่ได้ทำเฉพาะเซ็นทรัล นครปฐมนะครับเขาก็ยังทำรอบๆทำเป็นคอนโดด้วยดังนั้นใครอยู่ใครอยากจะช้อปปิ้งตรงนี้ใกล้คอนโดคอนโดนี้ใกล้ศูนย์การค้ามันก็ทำให้เราขายคอนโดได้มากขึ้น นะฮะเจียดที่มาทำอย่างนี้เจียดที่ดินมาทำอย่างนี้ประสบความสำเร็จ นะยังมีอีกนะครับ Terminal Twenty One ที่ถนนพระรามสามใกล้ๆออฟฟิศผมเนี่ยครับก็นอกจากทำ Terminal Twenty One แล้วเนี่ยข้างๆยังทำเป็นคอนโดหนึ่งแท่งนะมองวิวแม่น้ำสวยงามขายได้ด้วยทั้งที่วิวแม่น้ำส่วนนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมีโรงงานเยอะอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่เหมือนกับบางกระเจ้าซะทีเดียวนะครับแต่ก็ยังดีแล้วก็อยู่ใกล้ๆห้างด้วยนะอยู่ในส่วนอยู่ในคอนโดของเราแล้วเนี่ยครับเบอร์เบอร์อยากๆก็เดินเข้าห้างได้เลยอันนี้ที่อื่นไม่มีนะครับคอนโดอื่นไม่มีที่แบบมี ศูนย์การค้าอยู่ข้างๆคอนโดเราเราลงจากตึกกลิ้งลงมาเข้าศูนย์การค้าเลยเนี่ยไม่มีแต่นี่มีใช่ไหมครับนี่คือ asset อย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะตั้งราคาได้สูงและเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการขายคอนโดโดยที่มี ศูนย์การค้าเป็นตัวเสริมบารมีนั่นเองใช่ไหมครับนี่คือเราจะทำศูนย์การค้าพัฒนาอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องศึกษาวิเคราะห์นะก็วิเคราะห์ธรรมดาเนี่ยครับหนึ่งต้องวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางกายภาพสร้างแล้วมันทรุดไหมมีอะไรต่างไหมนะครับสองความเป็นไปได้ทางด้านข้อกฎหมายสร้างได้กี่เมตรอะไรต่างก็ว่าไปนะครับนะสร้างได้กี่เท่าของขนาดที่ดินนะอันที่สามก็คือความเป็นไปได้ทางด้านการตลาดมีคนเข้ามาช้อปปิ้งไหม ประมาณการคนที่อยู่แถวนั้นคนที่ทำงานแถวนั้นนะครับกำลังซื้อของคนแถวนั้นคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น commuter คือคนที่ไปทำงานไปกลับอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ดูวันนี้แล้วก็ความเป็นไปได้ทางด้านการเงินนะครับวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยมันมีผลตอบแทนที่ดีเพียงพอไหมถ้าไม่ดีเพียงพอคงไม่ทำนะเราไม่ใช่บริษัทเท่าทุนนะเราคงไม่ใช่บริษัทรักการขาดทุนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นในทางโลกทั่วไปก็ต้องมีกำไรแต่จะกำไรค้ากำไรเกินควรหรืออะไรงั้นคงไม่ได้นะครับต้องเป็นกำไรที่พอสมควรนั่นเองนะครับนี่คือถ้าเราจะวิเคราะห์สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับก็ต้องคิดถึงสิ่งเหล่านี้จึงจะประสบความสำเร็จแต่เราก็ต้อง มีค่าความเสี่ยงนะครับทำไมศูนย์การค้าเนี่ยมีอัตราผลตอบแทนอยู่ที่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อาคารสำนักงานมีผลตอบแทนอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่าง สามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือความเสี่ยง นะแล้วก็ห้วงอายุด้วยนะครับอย่างเช่นว่าผลตอบแทนเนี่ยถ้าเรารู้ว่าผลตอบแทนของ เอ่อถ้าเรารู้ว่า ศูนย์การค้าของเราเนี่ยอายุสามสิบปีว่าปีนึงมีค่าเสื่อมไปประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับนะถ้าอัตราผลตอบแทนมาตรฐานอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นบวกไปอีก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับประมาณ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่คืออัตราผลตอบแทนที่เราจะมาคิดนะครับ นะดังนั้นเราจะวิเคราะห์พวกนี้เนี่ยครับก็ต้องดูความเป็นเรื่องของการเงินการตลาดกฎหมายและกายภาพสี่เรื่องสำคัญนี่แหละครับนะ นะนี่คือช่วงชีวิตของศูนย์การค้าเป็นอย่างนั้นนะครับโดยสรุปแล้วนะครับ อายุไขเนี่ยของศูนย์การค้าเนี่ยจะสักสามสิบอย่างมากอย่างนี้นะครับเพราะมีคู่แข่งเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ถ้าอายุไขของพวก คอนโดนะครับหรือว่าพวกที่เป็นอาคารสำนักงานจะอยู่ได้ห้าสิบปีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ต้องแข่งขันใครมากยิ่งอยู่รวมกันเยอะยิ่งดีแต่ถ้าศูนย์การค้ามีเจ้าใหญ่กว่ากว่ามาเนี่ยครับเราเป็นตัวเล็กกว่าย่อมไม่ดีแน่นอนนะนี่คือความตรงกันข้ามกันนะฮะระหว่างศูนย์การค้ากับอาคารสำนักงานนะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับอ่ะก่อนจะเลิกเนี่ยครับขอดูนิดนึงนะครับเผื่อบางท่านมีอะไรซักถามกันบ้างไหมนะครับดูซิมีไหมเอ่ย นะครับ ไม่มีเลยนะแต่แต่อุตส่าห์มาดูต้องขอบคุณมากเลยนะครับมากรุณาดูเนี่ยครับมีคนคุณลียองกุ๊กเนี่ยไม่รู้เป็นชาวเกาหลีจริงหรือเปล่านะครับนะ นี่ผมก็มีชื่อนะครับมีชื่อยิมีชื่อเกาหลีนะอิมจุนชูอิมจุนชูอิมก็คือลิม จุนชูก็จุนชิวนะครับนะ เป็นอย่างนั้น นะดูซิมีอีกไหม นะมีหลายท่าน ดูดูอยู่ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ นะนี่ก็ <coughs> จากประสบการณ์ที่ไปเมืองเชียงใหม่มานะครับก็เป็นแบบนี้อ๋อมีไหมเมื่อกี้ดูเหมือนมีนะ มีไหมเอ่ยเอ๊ะไม่เห็นมี ตืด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  มีไหมเอ่ย เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนมีแต่ไม่ไม่มีแฮะแปลกเอาไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับยังไงฝากบอกต่อกันไปแล้วกันนะครับนะเราทำธุรกิจใดๆอะไรไงเนี่ยครับก็ต้องต้องพยายามที่จะดูว่าไอ้อย่างนี้นี่มันมีความเป็นได้มากน้อยแค่ไหนบางอย่างไม่มีความเป็นไปได้เนี่ยครับเราขืนทำไปอาจจะ ไปมากกว่าวาสนานั่นเองนะครับครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับโชคดีครับสวัสดีครับผม Good night.